ผมไม่ชอบสิ่งนี้มือถือแต่ผมจำเป็นต้องใช้ ถ้าให้ผมเลือกนะฮะ แต่บางทีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมคนเดียวไงแต่ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยนะฮะเด็กๆเนี่ยนะฮะไม่ได้เข้าถึงมือถือแน่ ไม่ได้เข้าถึงมือถือแน่คอมพิวเตอร์แล็ปท็อปอะไรเงี้ยจำเป็นในการทำงานแต่มือถือ มันสร้างพฤติกรรมอีกแบบหมกมุ่นอยู่กับหน้าจอส่วนตัวแล้วไม่สนทนากับผู้อื่นแล้วก็กดเกมอยู่ในเนี้ย ตาก็เสียโฟกัสก็เสีย และที่สำคัญที่สุดคือขาดโอกาสในการ socialize ในชีวิตจริง OFCOM นะฮะหน่วยงานเทียบเท่าคล้ายๆกสทช.ของอังกฤษ เป็นทั้งกสทช.เป็นทั้ง DE เป็นทั้งกบว.ที่นู่น อังกฤษนี่มีกองเซ็นเซอร์นะฮะเขาชื่อ OFCOM เนี่ยแหละฮะ OFCOM เนี่ยเขาพบในรายงานที่เขาได้ทำขึ้นมาว่า1ใน5ของเด็กอายุ3และ4ขวบเนี่ย ในอังกฤษเนี่ย ใช้มือถือ เข้าถึงมือถือของบิดามารดาเหมือนกับเด็กไทยเข้าถึงแล้วฮะ แล้วไม่ใช่เข้าถึงแล้วกดเกมแต่ว่าใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อบริการสตรีมมิ่ง โซเชียลมีเดียและเกมออนไลน์ ในรายงานซึ่งลงในเว็บไซต์ childmind.org และ theguardian.com นะครับ แล้วก็ The Matter เขาได้สรุปมาเป็นภาษาไทยเวอร์ชันนี้เนี่ยผมดึงมาให้ดูเนี่ยเขาชี้ว่าตามรายงานของหน่วยงานกำกับดูแลสื่อ OFCOM พบว่ากว่า 69% ของผู้ซึ่งมีอายุ 3 และ 4 ขวบ 69% นะฮะไม่ใช่นิดๆหน่อยๆนะฮะ 69% ของผู้ซึ่งอายุ 3 และ 4 ขวบในอังกฤษมีโทรศัพท์มือถือเพื่อใช้งานเป็นประจำจากทั้งของตัวเองและของพ่อของแม่ให้ยืมค้นพบว่า1ใน5ของเด็กที่มีโทรศัพท์เป็นของตนเองทำให้คณะกรรมาธิการเด็กประจำอังกฤษเนี่ยในสภาของอังกฤษเนี่ยเขาออกมาบอกว่าพวกเขากังวลอย่างมากต่อเรื่องนี้ เพราะคิดว่าเด็กที่เล็กมากๆยังไม่ควรมีมือถือที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ ความกังวลเกี่ยวกับการที่เด็กๆนั้นสัมผัสกับเทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องใหม่และแม้ว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่จะต้องประสบกับปัญหาจากการจำกัดการใช้โทรศัพท์แต่หลายคนก็ยอมรับว่าให้เด็กเล็กใช้งานโทรศัพท์อยู่บางครั้ง ทำไมถึงเกิดความกังวลขึ้นเหตุผลว่าเด็กอายุ 3-4 ขวบ อาจจะยังพัฒนาความชำนาญในการจับปากกาแต่งตัวหรือตัดอาหาร แต่ในงานวิจัยเด็กกว่า 92% เนี่ยดูแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอย่าง YouTube ใช้โทรศัพท์ส่งข้อความเป็นเสียงและวิดีโอ 23% ใช้แอป หรือเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย 18% เล่นเกมออนไลน์ 11% โพสต์เนื้อหาสตรีมมิ่งวิดีโอของตนเอง คือใช้แบบสมบูรณ์แบบ แน่นอนเวลาใช้สิ่งนี้มันจะทำให้ไม่มีเวลาไปเรียนรู้สิ่งอื่นซึ่งปกติต้องเรียนรู้ มันมี motor skills ของเด็กด้านอื่นซึ่งต้องมีการพัฒนา พอพัฒนาเฉพาะ motor skill ซึ่งเกี่ยวกับการใช้ touch screen เนี่ยมันก็จะ กระจุกตัวอยู่เฉพาะสิ่งนี้ ยังพบอีกด้วยว่ามีแนวโน้มประมาณ 51% ของเด็กเนี่ย 51% ใช้ช่องสำหรับเด็กของ YouTube หรือ YouTube for Kids มากกว่าไซต์หลัก ขณะที่ 38% มีโปรไฟล์ YouTube เป็นของตัวเองไปแล้วด้วย นอกจากนี้งานวิจัยแยกจาก The Insights Family พบว่าช่อง YouTube ยอดนิยมของกลุ่มอายุนี้คือ Blippi นะฮะซึ่งเป็นยูทูบเบอร์สวมชุดสีฟ้าและสีส้มที่มีผู้ติดตาม 17 ล้านคน อีกช่องคือ Ryan's World และช่องของ Ryan Kaji เด็กอายุ 11 ปี ที่มีผู้ติดตาม 34 ล้านคน สิ่งที่เด็กๆเอามาพูดคุยกันคือสิ่งที่พวกเขาเห็นบน YouTube และเริ่มล้อเลียนเด็กๆคนอื่นที่ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งนั้น มีหลายครั้งที่เด็กๆเนี่ยเอาแต่พูดถึงเกมทำให้ขาดช่วงในขณะที่ครูกำลังสอน ซึ่งทำให้ครูนั้นเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมมาก เขาไปสำรวจความคิดเห็นของครูด้วยนะฮะที่ต้องมาเจอกับสภาพเนี่ยที่ต้องมานั่งเจอกับเด็กซึ่งถูก distract โดยสิ่งที่ต้องการที่จะเล่ากับเพื่อนเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ เกี่ยวกับสิ่งที่ได้ไปได้รับการ entertain มาในการชมยูทูบเบอร์เด็ก คือตัวยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์มันก็เด็กไอคนที่ดูมันเด็กยิ่งกว่า คือหมายความว่า ยูทูบเบอร์เนี่ย อายุ 10 กว่า คนที่ดูอายุ 3 หรือ 4 ขวบ มันไปเรื่อยๆฮะ ผมไม่ได้บอกว่าเด็กไม่ได้ได้บางสิ่งบางอย่างจากการเสพของพวกนี้นะฮะ แต่ผมกำลังจะบอกว่ามัน divert attention จากเวลาแห่งการเรียนรู้สิ่งอื่นๆ ซึ่งมันต้องเรียนรู้ในฐานะคนคนหนึ่ง มันก็เหมือนคุณนะฮะ ถ้าคุณนั่งดูที่ผมจัดรายการอันนี้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะฮะ มันก็เสียเวลาที่คุณจะไปทำอย่างอื่น ซึ่งมัน productive กว่านี้ นิดๆหน่อยๆเนี่ยพอเหมาะพอควรมันได้ แต่ว่าความพอเหมาะพอควรเนี่ยเด็กอายุ 3 4 5 6 7 8 ขวบอะ มันคุมได้หรือเปล่านี่คือประเด็นถ้าพ่อแม่ไม่ได้คุม ในปี 2019 องค์การอนามัยโลกหรือ WHO ระบุว่าเด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบไม่ควรดูหน้าจอใด ๆ เลย และเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบควรมีเวลาอยู่หน้าจอไม่เกิน 1 ชั่วโมง การใช้เวลาอยู่หน้าจอในระดับสูง เชื่อมโยงกับการพัฒนาที่ล่าช้าของเด็กอายุระหว่าง 2-5 ขวบ ด้านนักจิตบำบัดเด็กและวัยรุ่นก็บอกได้ว่าข้อกังวลอย่างหนึ่ง คือการใช้หน้าจอเพื่อให้เด็กเด็กนั้นเงียบกำลังสอนพวกเขาและสมองของพวกเขาที่กำลังเรียนรู้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเจ้าหน้าที่การแพทย์ของรัฐบาลสหราชอาณาจักร สรุปว่าในปี 2019 สรุปออกมาว่า จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีงานวิจัยใดเพียงพอที่ให้คำแนะนำว่าเด็กควรใช้เวลาอยู่หน้าจอนานเท่าใดถึงจะดีที่สุด ความพอดีมันจำเป็นเหมือนกันนะในการใช้ชีวิต คือเอาจริงแล้วทั้งหมดนี้มันไม่เป็นเรื่องซึ่งต้องน่ากลัวน่าบ่นหรอก ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นการให้แล้วปล่อยให้แล้วปล่อยแต่บ่อยครั้งเนี่ยมันเป็นการให้แล้วปล่อยไปสักพัก แล้วมันเริ่มติดในคอนเทนต์ ที่เด็กคนนั้นดู มันเหมือนสมมติคุณอายุ 40อะแล้วคุณดู นักจัดรายการที่นั่งวิเคราะห์การเมืองแล้วก็ด่าแรงๆเนี่ยแล้วคุณก็เสพติดอะมันก็หมกมุ่น มันก็ไม่ดีใช่ไหมถ้ามันเยอะเกิน เหมือนกันแหละฮะ แต่ผมเข้าใจดีวิวัฒนาการของโลก ทั้งโซเชียลแล้วก็ดิจิทัลมีเดียที่มันมีอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้ในที่สุดเด็กๆก็ต้องเข้าถึง การหาความพอดีก็คือว่าในขั้นตอนของการเติบโตขึ้นมาของคนคนหนึ่งอ่ะเขาจะต้อง ได้รับการเรียนรู้จากแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างรอบด้านผมคิดว่านั่นคือโจทย์ที่ผู้ปกครองและครูบาอาจารย์ และสถาบันการศึกษาสามารถมีส่วนร่วม ในการ สร้างสรรค์ให้กับเขาได้ ไปกันที่ Gen Z ดีกว่า อันนี้ The Matter ฮะ The Matter วันนี้เราไปเรื่องสนุกๆนะฮะ สบายๆ The Matter เนี่ยเขาเขียนว่าอย่างนี้ลำบากทางการเงินกว่ายุคพ่อยุคแม่ตอนวัยเดียวกัน ยุคพ่อยุคแม่ตอนวัยเดียวกัน ปัจจุบันหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลอายุ ย่าง 49 ปี ฐานะทางการเงินของผมเทียบกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ผม เมื่อเขาอายุ 49 ปี ใครชนะ ปลื้มแพ้ฮะ แต่ว่าปลื้มเป็น Gen X งั้นแสดงว่าปลื้มเนี่ยเหมือน Gen Z เพราะว่า Gen Z เนี่ยในสหรัฐไม่ใช่ในไทย Gen Z ในสหรัฐ รายงานใน The Matter บอกว่าแม้ว่า Gen Z จะเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของวิถีชีวิตใหม่ หลายอย่างทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตแต่แท้จริงแล้วชาว Gen Z กำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในการหาเลี้ยงชีพ ไม่ต้องไปพูดถึงการสร้างความมั่นคงในชีวิต จะเอาตัวให้รอดในวันนี้และวันพรุ่งนี้ก่อนก็ยากเผยแพร่โดย TransUnion ระบุว่าปัจจุบัน Gen Z พบเจอกับความยากลำบากทางการเงินมากกว่ากลุ่ม Millennials ในช่วงวัยเดียวกันเมื่อ 10 ปีที่แล้วงานวิจัยชิ้นนี้เป็นการสำรวจ Gen Z จำนวน 614 คน ที่อายุระหว่าง 22-24 ปีและกลุ่ม Millennial จำนวน 623 คน อายุระหว่าง 22-24 ปีแต่เมื่อ 10 ปีที่แล้วโอเคเขาสำรวจ Millennial 10 ปีที่แล้วแล้วเขามาสำรวจ Gen Z ณ เวลานี้ แล้วเขาเทียบกัน ปรากฏว่าฐานะทางการเงินของ Millennial 10 ปีที่แล้วเนี่ยดีกว่า ผลวิจัยแสดงให้เห็นว่าแม้ว่าค่าครองชีพจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อ แต่ชาว Gen Z ณ ปัจจุบันมีรายได้ลดลงและมีอัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้สูงกว่าชาว Millennial เมื่อ 10 ปีที่แล้ว อ้างอิงจากงานวิจัยชาว Gen Z มีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 45,493 ดอลลาร์สหรัฐก็ไม่เลวนะสูงทีเดียวตามข้อมูลไตรมาสที่ 4 ของปี 2016 แต่เมื่อเทียบกับอัตราเงินเฟ้อแล้วชาว Millennial เมื่อ 10 ปีที่แล้วมีรายได้สูงถึง 51,852 ดอลลาร์สหรัฐตามข้อมูลไตรมาสที่ 4 ของปี 56 ขณะที่ Gen Z มีอัตราส่วนหนี้สินต่อรายได้อยู่ที่ 16.05% Millennial เมื่อ 10 ปีที่แล้วมีอัตราส่วนหนี้สินอยู่ที่ 11.76% แรงกดดันด้านเงินเฟ้อที่สูงขึ้นต่อ Gen Z ขณะที่ยอดการใช้จ่ายบัตรเครดิตของ Gen Z โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,834 ดอลลาร์สหรัฐเทียบกับเมื่อ 10 ปีที่แล้วของ Millennial ที่อยู่ที่ 248 ดอลลาร์สหรัฐ เอาง่ายๆ Gen Z มี credit card debt เนี่ยสูงกว่า Millennial เล็กน้อย Gen Z มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนและต่อปีเนี่ยต่ำกว่า Millennial เล็กน้อย เมื่อกี้ผมนำไปเทียบ Gen X กับ Baby Boomer อันนี้เขาเอา Gen Z เทียบกับ Millennial แต่ Gen Z มันไม่ใช่รุ่นลูก Millennial นะ Gen Z มันรุ่นลูกของ Gen X ไม่ใช่เหรอ Gen Z ไม่ใช่รุ่นลูก Millennial เอางั้นเทียบใหม่ เอาง่ายๆคือ Gen Z เทียบกับ Millennial เนี่ยสถานะทางการเงินตอน 20 กว่า ก็คือย้อน Millennial กลับไปประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย Millennial ฐานะทางการเงินดีกว่า Gen Z ในช่วงอายุ 20 กว่า กว่า 38%ของชาว Gen Z บอกว่าพวกเขาเผชิญกับความยากลำบากในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน มากกว่าที่พ่อแม่พวกเขาเผชิญในช่วงวัยเดียวกัน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากปัญหาทางเศรษฐกิจ และเมื่อค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ Gen Z บอกว่าชีวิตพวกเขามีแค่ความเร่งรีบมากกว่าคนรุ่นอื่นๆ ในความพยายามที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนขณะที่มีเงินออมในอนาคตน้อยลง ผมคิดว่ามันไม่ใช่ Gen Z Millennial อะไรหรอก มันคืออายุ 20 กว่า ถ้าคุณถามผม Gen X ตอนอายุ 20 กว่า มันก็อารมณ์แบบนั้นแหละ คุณถาม Baby Boomer ดิ ก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะตอนอายุ 20 กว่า ก็อารมณ์แบบนี้แหละ ผมคิดว่ามันเป็นสถานภาพทางชีวิต ฐานะรายได้โดยรวมในสังคม ในวัยอายุ 20 กว่า มันมีแต่ worry มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ค่าใช้จ่าย รายได้มันน้อย เพราะว่างานเพิ่งเริ่มทำ